ครกหนึ่งครกใหญ่ๆเนาะครับผม บัดนี้ มา บัดนี้เฮาสิมาตำครับผม ตำให้มันละเอียด อันนี้ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับผม ถ้าแม่นผู้ใดบ่มักมุ่นก็บ่ต้องตำมุ่นเนาะครับผม ผู้ใดมักมุ่นก็ตำมุ่นๆเนาะครับผม บางคนก็มักมุ่น บางคนก็บ่มักมุ่นเนาะครับพี่น้อง สูตรนี้รับรองว่าแซ่บนัวคักขนาดนะครับผม <laughs> บ่ได้บอกผู้ใดนะครับผม สูตรแซ่บนะครับผม เอาประมาณนี้นะครับพี่น้อง อันนี้หนุ่มน้อยสารคามสิใส่ นี่ครับผม ปลาหมึก ปลาหมึกกับปลาบ้วงต้มใส่น้ำปลาแดกนะครับผม นี่ครับผมพี่น้อง เฮาก็เอาใส่เลยนะครับผม ครับผม บางคนก็เอาปลาทูก็แซ่บเหมือนกันนะครับผม อันนี้ปลาทูก็บ่ได้มีนะครับผม คือว่าหนุ่มน้อยสารคามบ่ได้ไปตลาดก็ได้ นี่ครับผม มีอันใดก็ใส่นั่นนะครับผม นี่ครับผม ใส่น้ำลงไปเลย นี่ครับผม สิประมาณนี้นะครับผม บัดนี้เฮาก็มาปรุงด้วยพริกผงนะครับผม ครับ อันนี้เฮาสิมีลูกโดดอยู่นะครับผม ใส่หน่อยๆก่อนครับ แล้วก็ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไปโลด แล้วก็ข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย ใส่พอประมาณพอนะครับผม แล้วก็น้ำปลาจักหน่อยนะครับผม อย่าฟ้าวใส่หลาย เวลาเค็มมามันสิแก้บ่ได้พี่น้อง เอา อันนี้เกลือนะครับผม ใส่นิดหน่อยพอ มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมาตำให้มันละเอียด ให้มันเข้ากันนะครับผม ตำให้มันเข้ากันพี่น้อง เอา เบิ่งกระทะตำหนุ่มน้อยสารคามพี่น้อง อันนี้จะเป็นซุปบักมี่ใส่ปลาหมึกนะครับผม ใส่ปลาหมึกกับปลาบ้วง ใส่ปลาทะเลนะครับผม ถ้าแม่นใส่ปลาทูก็สิมีความมันนะครับผม ใส่ปลาหมึกก็สิมีความนัวนะครับผม เพราะว่าปลาหมึกมันก็มีความนัวแล้ว มันก็มีความเค็มๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่คนมักนะครับผม ครับผม คนให้มันเข้ากัน ตำให้มันเข้ากัน มา บัดนี้เฮาสิมาซิมเบิ่งนะครับผม ขาดเหลืออีหยังแหน่ มันก็สิได้ใส่นะครับผม ครับผม บ่ค่อยนัวปานใดนะครับผม เฮาสิบ่ใส่หลาย เพราะว่าเฮาย้านมันเค็มนะครับผม นี่ ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม เอา คนให้มันเข้ากันอีกจักหน่อยนะครับผม นี่ มา เอาแล้วบัดนี้ ครับผม ซิมอีกจักรอบหนึ่ง พอดีแล้วนะครับผม พอดีแล้วเราก็ใส่ผัก อันนี้จะเป็นพริกขาวลูกโดด แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือผักอิหยังเกาะ เขาเอิ้นอีสานบ้านเฮา ผักหอมเปรย์นะครับผม นี่ครับผม เราก็ใส่ลงไปเลย อันนี้แซ่บแล้วนะครับพี่น้อง นะครับผม อ๋อ ยั่วๆ ยั่วๆ ให้มันเข้ากันเลยนะครับผม นี่พี่น้อง เต็มครก <laughs> เต็มครกอะหยะนะครับผม โอ้โห นี่ครับ อันนี้จะเป็นผักเฮานะครับผม อันนี้จะเป็นผักหนอก ผักหนอกมาตั้งแต่บ้านมื้อนั้นแหละครับผม ครับผม มา เฮาสิมาซิมเบิ่งกับผักว่ามันเป็นจั่งใดครับผม พี่น้องเอ้ย สะออน งามคักอีหลีเนาะครับผม มาจากอุดรเลยนี่ แต่ว่าสินั่งรถมาฮอดนะครับผม <laughs> สูตรนี้บ่ได้บอกผู้ใด แล้วก็บ่มีผู้ใดฮู้ แล้วก็เขาเจ้าก็ว่ามันเฮ็ดได้อยู่บ่ เฮ็ดได้ครับผม แซ่บนัวคักคือกัน นี่ครับพี่น้อง มา นี่ครับผม อันนี้ซิมคำใหญ่ๆ เลยนะครับผม คลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็ได้ซุปบักมี่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ครับ ตอนแลงๆ นะครับผม หลังจากเลิกงานมา หนุ่มโรงงานนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับผม กินแล้วก็สินอน มื้อเช้าก็สิไปเฮ็ดงานนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชมที่เข้ามาชมหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม หนุ่มน้อยสารคามก็ได้มาเฮ็ดแนวกินแบบวิธีเฮ็ดแนวกินแบบอีสานบ้านเฮานะครับผม ซุปบักมี่ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับพี่น้อง สมัยไปท่งไปท่าเนี่ยพี่น้อง ซุปบักมี่นะครับผม อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บที่สุดแล้วนะครับผม พวกซุป พวกป่น พวกแกง พวกอ่อมแซ่บนะครับพี่น้อง คลิปนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สิขอลาพี่น้องนะครับผม ก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ก็สิกินข้าวกินหยังก็สิฟ้าวนอนนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ